สวัสดีครับก็ผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เราก็มาอัปเดตสถานการณ์ณปัจจุบันกันต่อนะครับผมสำหรับ Bitcoin แล้วก็ Altcoin ทั้งหลายนั่นเองนะแต่ช่วงที่ผ่านมานะผมเราจะไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้เลยนั่นก็คือครับนั่นเองนะผมหรือ Bitkub นะเหรียญของ Bitkub เองนั่นก็เริ่มแรกมาเดิมทีเนี่ยเขาเปิดที่ สามสิบ บาทถูกปะ นี่เปิด สามสิบ บาทเสร็จแล้วทีเนี้ยโดนเขาด่าเขาแซะอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมแล้วพอเอากำแพงออกนะฮะกำแพงคืออันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องไปด่าเขานะฮะที่เขาเปิดขายเหรียญถูกปะแล้ว ในตลาดเนี่ยมันยังไม่มีเหรียญเลยแล้วทำไมจะต้องไปด่าเขาก็ด้วยไม่เข้าใจอันนี้ไม่เข้าใจจริงๆนะเพราะว่าในตลาดเนี่ยมันไม่มีเหรียญแล้ววิธีการทำให้ตลาดมันมีเหรียญขึ้นมาต้องทำไงอ่ะเปิดขายสิถูกปะซึ่งเปิดขายเนี่ยมันก็จะมีเจ้าอยู่คนเดียวนั่นก็คือ Bitkub เขาก็ขายที่ราคา สามสิบ บาทก่อนเป็นราคา ไอ พี โอ หรือพูดง่ายๆคือเป็น ไอ ซี โอ นั่นเองแหละซึ่งใครได้ราคาช่วงประมาณ ไอ ซี โอ ตรงนี้ใช่ป่ะก็ก็โอเคนะ ไม่มีปัญหานะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยพอเมื่อเขาปล่อยกำแพงออกใช่ป่ะเพราะว่ามีคนด่าเยอะเขาก็ราคาก็ร่วงก็เห็นสังเกตได้ว่ามันร่วงไปถึง สิบห้า บาทแล้วใครช้อนซื้อก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งคนช้อนซื้อนะตอนนี้รวยไปแล้วแล้วทีเนี้ยเขาเพิ่มพยายามเพิ่ม use case นะครับผมก็ตอนแรกอะมันก็ปกติแหละแล้วมันก็ไม่มีอะไรมันก็มีอนาคตนะเอาจริงสำหรับตัวนี้นะครับผมเล็กอย่างหนึ่งคือเรื่องของนายทุนเรื่องของการลงทุนอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับบริษัทที่เข้าซื้อเนาะอย่าง เอส ซี บี อะไรเงี้ยนะครับผมอ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะมันเป็นเพียงแค่หุ้นนะครับผมหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่นี่คือเหรียญนะเหรียญกับหุ้นต่างกันนะคนละเรื่องโอเคไหมแล้วทีเนี้ยมันก็จะมี Morning Moon ฮะช่วง Morning Moon แล้วทีเนี้ยข่าว เอส ซี บี ที่กำลังจะซื้อใช่ป่ะคือมันจะอยู่ช่วงเนี้ยคือมันต้องมีคนที่รู้ก่อนแน่นอนนะครับผมเป็นวงในเอากูกูรีบซื้อเลยปั๊บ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 เนี่ยใช่ป่ะพอแล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยมันก็เกิด FOMO ขึ้นมาเกิดขึ้นตู้มขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยใครที่มี AirDrop ตอนที่เอ่อครับเนี่ยเขาแจกใช่ป่ะหนึ่งร้อยสามสิบครับเนี่ยผมก็ได้มาเหมือนกันหนึ่งร้อยสามสิบนะก็เอามาขายบอกแล้วบอกว่าขายที่ร้อยฮะขายที่ร้อยบาทร้อยบาทขายโกนนี่เป็นไงแม่งขึ้นมาร้อยบาทจริงด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราดูเส้นฟิโบนัชชีนะผมแบบ extension นะเอออันนี้คือเราไม่รู้นะผมว่ามันจะขึ้นไปอย่างไรเราจะดูจากจากจุดล่างสุดขึ้นมา retrace นี่ไง ช่วงประมาณหนึ่งร้อยบาท นิดๆพอดี หรือไม่ก็ถ้าเกิดเป็นช่วงปกติอ่ะขึ้นมาตลอดนะยังไม่เปลี่ยนเป็นขาลงใช่ป่ะแล้วก็ขึ้นนี่ไงมันก็เกินฟิโบนิดหน่อยนะครับผมปกติอย่างเงี้ยคือโฟโมแน่นอนนะครับผม แล้วถามว่าเราจะสามารถรับได้ที่เท่าไหร่เอ่ยถ้ายังมีการโฟโมกันเกิดขึ้นต่อนะครับผมมันก็จะอยู่ช่วงประมาณสัก อ่าหกสิบ หกสิบสอง นะครับผม ถ้าสังเกตนะ ถ้าสังเกตเลยเนี่ย ว่าผมเนี่ยจะส่วนใหญ่จะใช้เส้น อี เอ็ม เอ เป็นแนวรับถ้าส่วนใหญ่นะครับผมนะเพราะว่ามันเกินขึ้นแบบ all time high ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม หนึ่งร้อย บาทเนี่ยน่าจะเป็นฐานแล้วแหละนะฐานที่จะขึ้นไปนะครับผม และเนี่ยเป็นมันมันคือแนวต้าน เออ มันคือแนวต้าน แนวต้านจะอยู่ที่ เก้าสิบสาม บาท ถ้าเกิดว่าอยากจะรอได้นะครับผม อยากมีเงินสักประมาณ สอง เท่าใช่ไหม เราก็ซื้อช่วงประมาณ สี่สิบแปด บาทอะไรประมาณนี้ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ มันสูงปี๊ดเลย อ่ะดู หนึ่ง ชั่วโมง เกิดอะไรขึ้น เกิดการ sideway เกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับผมก็ตัวเนี้ยจะไม่ค่อยขึ้นอยู่กับ BTC นะ เพราะว่าไม่ไม่ได้มีคู่เทรดกับ BTC เลยเป็นเหรียญของ Exchange ปกติเลยนะครับผม โอเค พอพูดถึงเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของ BTC กันนะครับผม Bitcoin ของเรานั่นเองพ่อทุกสถาบัน ใครจะเข้ามาในตลาดนี้ก็ต้องรู้จักกับ Bitcoin กันก่อนนะครับผม ซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูใน Time Frame Day นะครับผม เราจะเห็นได้ว่ามันมีการขึ้นย่อขึ้นย่อแบบนี้นะครับผมก็ขึ้นมาเสร็จปุ๊บพักย่อเด้งต่อ เสร็จแล้วทีเนี้ยประเด็นหนึ่งเลยคือมันติดแนวต้าน ติดแนวต้านตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลย คือถ้าที่สังเกตเนี่ยมันน่าจะเป็น falling wedge ใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยมันเบรกไป extension แล้วเบรกต่อ เบรกต่อขึ้นไปชนลงล่างต่อ เอ่อ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันขึ้นแรงๆใช่ไหมมันจะต้องลงมาอีกทีหนึ่งก่อน มา test เส้นตรงนี้ก่อนนะครับผม ตามที่ผมเคยพูดถึงไว้เนาะ เอ่อ ช่วงประมาณสัก ห้าหกอ่ะ มันต้องลงมา ห้าหก นะครับผม ถ้าเต็มที่นะ หรือไม่ก็เป็น double double ตรงนี้นะผมก็จะอยู่ช่วงประมาณสัก ห้าแปด ถ้ามันเป็น double ห้าแปด ตรงเนี้ยก็มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่า แล้วก็เด้งขึ้นต่อ เด้ง เออ mission หลักของตอนเนี้ยเนี่ยมันน่าจะต้องขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้ให้ได้แล้วนะครับผม คือตรงเนี้ยแน่นอนว่า confirm ขาขึ้นอยู่ ดังนั้นแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสำหรับเจ้า BTC นะครับผมและตลาดโดยรวมเนาะ ส่วน Bitcoin Dominance นะครับผมมีการร่วงเกิดขึ้นนะครับผมร่วงขึ้นต่อเนื่องเลยนะสัญญาณของการเข้าสู่ Altcoin Season ก็เริ่มมาแล้วนะครับผมเพราะว่า Bitcoin เนี่ยไม่ได้ลงมาอะไรเลย แต่ว่า Bitcoin Dominance เนี่ยเริ่มลงมาแบบอย่างเห็นชัดเจนนะครับผมพอขึ้นมาปุ๊บลงป้าบ แล้วดูส่วนของ Market นะครับผม ตอนนี้ Market น่าจะพุ่งได้อีกนะครับผมนี่พุ่งได้อีกเลย ถามว่าพุ่งได้ไปถึงประมาณเท่าไหร่เอ่ย ก็ดูที่อ่าตรงนี้เลยนะครับผม แล้วเอาไปวัดตรงนี้ปั๊บขึ้นไป แล้วมันจะมีประมาณสัก สามจุดแปดหนึ่งสี่ trillion นะครับผม ประมาณประมาณคาดการไว้นะครับผมว่าตลาดโดยรวมเนี่ยมันจะโตถึงขนาด สามจุดแปดหนึ่งสี่ นะครับผม ก็เลขคุ้นๆอีกแล้วเนาะ <laughs> เหมือนฟิโบนัชชียังไงก็ไม่รู้เลยนะเอาก็ชีนะ <laughs> โอเค ก็สถานการณ์ตอนนี้นะผมก็ยังเป็น bull run ขาขึ้นอยู่ แล้วดูส่วนของ altcoin นะผม altcoin season หรือยัง แย่มาแล้วนะครับผม แย่มาแล้ว เอาคอยเนี่ยจะโตขึ้นไปอีกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย คือปกติแล้วเนี่ยเราจะเล่นเอาคอยอยู่แล้วนะครับผมนี่ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นอยู่ประมาณสัก สองจุดสาม trillion นะครับผม สองจุดสาม trillion นี้ก็ค่อนข้างที่จะ โอ้โห กี่เปอร์เซ็นต์มาเนี่ย ขึ้นมาปี๊ดขึ้นมายังโตขึ้นได้ถึง หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมสำหรับ altcoin นะครับผม ถ้าเกิดมันเข้า altcoin season เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นมาแน่นอน มาดูตัวต่อมานะครับผม สถานการณ์ของ ETH หรือ etherium เนี่ย ก็ยังปกติอยู่นะครับผม เป็น Channel ขึ้นสวยมากเลย ก็ไม่มีอะไรปกติผิดปกติเลยนะ มันจะต้องลงมา test เส้นตรงนี้ อ่า อยู่แล้วปกตินะครับผม ก็คือขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆนะ ไม่มีอะไรก็เป็นเทรนขาขึ้นแบบปกติ ก็น่าจะ run trend ปื๊ดไปยาวเลยนะครับผม ไม่มีอะไร สวย สวยมาก สวยจริงๆ มันเป็น sideway up ที่สวยมาก ต่อมาปิดท้ายด้วย BNB นะครับผมสำหรับเหรียญหลักๆนะครับผม ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับเจ้า ETH เมื่อสักครู่นะครับผมก็มีการวิ่งขึ้น วิ่งขึ้นอย่าง เบาๆ <laughs> แต่ว่าดูการวิ่งขึ้นของเบาๆของเขาเนี่ยครับผม ไม่เบาเลยนะ เนี่ยเด้งขึ้นเด้งขึ้นอย่างนี้นะครับผมอ่ะอาจจะมีการ อ่ะเด้งเส้นตรงนี้นะครับผมอาจจะ sideway ไปตรงนี้ หรือไม่ก็ตกลงมาตรงนี้ก็ได้ ไม่มีใครรู้แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะรับนะผมแบ่งสองไม้รับได้นั่นก็คือแบ่งช่วงประมาณสักห้าร้อยสี่สิบถึง ช่วงประมาณห้าร้อยหนึ่งนะครับผมแต่ผม มองเป้าไว้ว่ามันหกร้อยเนี่ยถึงแน่นอนนะครับผมใน cycle นี้นะ เนี่ยง่ายๆเลยดูง่ายๆโอเค ต่อมานะครับผม Solana หรือ Sol มีการเบรกขึ้นไปแล้วนะครับผมเบรกขึ้นไปแล้วแบบยืนอยู่ด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยโตขึ้นอีกนะครับผม เรามาจะวัดกันนะครับผมว่าโตขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย เป้าแรกของเราจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบสามนะครับผมแล้วตอนนี้ มันแซง ADA ADA ไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วเรามาดู ADA กันต่อเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้า Sol แล้วก็ ADA ADA เนี่ยเริ่มที่จะ ขึ้นมาเด้งขึ้นมาแล้วนะครับผมเด้งขึ้นมาแล้วอ่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีแล้วนะครับผม แต่ว่ามันติดแนวเล็กน้อยนะครับผมคือ ชาว มึงไปลุยป่าอีกแล้วเหรอ คือมึงมาทำงานก่อน มึงอย่าเพิ่งเที่ยวป่า ตอนนี้มันขาขึ้นนะเว้ย มึงต้องยิ่งยิ่งพูดอ่ะ ต้องต้องต้องพูดเยอะๆว่า เฮ้ย กูจะต้องทำอย่างนั้น ต้องกูต้องทำอย่างนี้เว้ย คือดูราคาของตัวมึงสิ คือมึงอินดี้เกินปะ <laughs> คือหลังจากหลุดแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นอีกแล้วเนี่ย <laughs> มันคือมันโดนแนวต้านตรงเนี้ยโดนแบบเจ็บอ่ะ พูดตรงๆเลยคือเจ็บอ่ะ คนถืออยู่คือเจ็บแน่นอนนะครับผมดูกันนะครับผมดูสี่ชั่วโมงฮะถามว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยสวยไหมผมว่าสวยนะ เพราะว่ามันขึ้นมาเสร็จปุ๊บมายืนมายืนเส้นนี้แสดงว่ามัน confirm กลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะครับผม confirm นะ ถามว่าซื้อตรงไหนดีก็ซื้อตรงนี้แหละ ซื้อช่วงนี้แหละ อาจจะมีเด้งๆไปบ้างอะแต่ว่าถือยาว ถ้าคนถือยาวก็โอเค ไม่มีอะไร ไอ้นี่รู้สึกว่ามันจะต้องเล่นเป็น time frame เป็น week อะถูกป่ะ เห็นป่ะ คือถ้าถ้าเป็น time frame อะไรแบบถ้าถ้าเป็น time frame week นะครับผมมันก็ยังขาขึ้นอยู่ เนี่ยเรื่องปกติ ไม่มีอะไร ก็ถ้าเกิดชนเส้นนี้ปุ๊บใช่ป่ะ สามจุดห้า ดอลถึงสี่ดอลเนี่ย ก็ขายขายไปก่อน เราค่อยกลับมาเล่นรอบนะ แล้วตัวต่อมานะผม ลูน่าลูกรักของพี่ โอ้มา ลูกรักของพี่นั้น เริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว นายจะยืนอยู่บนนี้ได้ไหม ถ้านายยืนอยู่บนนี้ได้นะ สุดยอดครับผมไอ้ปรบมือเลยนะครับผมสำหรับลูน่า ซึ่งผมกังวลว่ามันจะร่วงนะครับผมกังวลว่ามันจะร่วงว่ามันทำ head and shoulder แบบนี้เหรอ หรือแบบนี้กันแน่ อ่าสรุปก็คือแบบนี้นะครับผมนี่ร่วงลงมา head and shoulder แบบนี้ ถ้า head and shoulder แบบนี้มา โอ้โห สบายเลยนะครับผม คือมันเป็น invert นะ ถ้าเกิด invert เนี่ย เวลามันขึ้นใช่ไหมมันขึ้นปั๊บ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 ปึ๊บ test เส้น sideway ขึ้นต่อ ห้าสิบ ดอลมันต้องมีว่ะ เฮ้ย นี่ไงมันจะถึง ห้าสิบ ดอลแล้ว ดังนั้นแล้วเนี่ย เอาใจช่วยนะครับผม และผมก็ถืออยู่นะเห็นป่ะ มันชนแนวตรงนี้นะครับผม แต่ว่ามันเดี๋ยวมันต้องยืนตรงนี้ก่อน ยืนตรงนี้ sideway อีกสองทีขึ้น ขึ้น เอแล้วเราจะเจอกันที่บริเวณแถวห้าสี่นะครับผมแหมใหญ่ปะล่ะ <laughs> สำหรับ Polkadot นะครับผม Polkadot เนี่ย ตอนนี้ Binance ก็อัปเดตขึ้นมานะครับผมสำหรับในการ auction นั่นเองนะครับผม ซึ่งมีหลาย Exchange เลยที่สามารถ auction ได้นะโดยการใช้ DOT แต่ว่ามันจะต้องล็อก สอง ปีนะครับผม พวก Moonbing Moonbeam อะไรพวกนี้นะครับผมนะก็ไปโหวตโหวตกันได้ แต่ว่าต้องล็อก สอง ปีนะ แล้วถามว่า DOT มันขึ้นไปแล้วมันจะทำอะไรดี คือผมไม่ได้ตามเลยนะครับผมตอนนั้นผมก็เหนื่อยๆผมก็เลยทำคลิปช่วงประมาณนั้นอะ แค่วันละคลิปเนาะ แล้วทีเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะเลยนะผมผมไม่ได้ตามเนาะ คือเราต้องมานั่งตีเส้นใหม่นะครับผมว่ามันเกิดขึ้นอะไรบ้างอ่ะมันเกิดการเบรกขึ้นไปตรงนี้นะผมเกิดการอาการ FOMO FOMO นิดหน่อยเอาเด้งแรงอ่ะเด้งแรงเด้งเหมือนตรงนี้เลยนะผมแล้วก็ทำ flag เนาะน่าจะทำ flag ไป สรุปก็คือมันยังเป็น bull flag อยู่นะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะรับใช่ไหมรับ bull flag ตรงนี้นะผมช่วงประมาณสัก สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ดอลเนี่ยน่าจะรับได้อยู่อันนี้ มันจะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่วะ งั้นเราจะต้องกาง Fibo กาง Fibonacci retracement นะครับผมนี่ไงแล้วก็ลงมาตรงนี้ปั๊บนี่ โอเค ถามว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนรอบนี้น่าจะขึ้นไปถึงหกสิบดอลนะครับผมทีละสิบดอลเลยทีเดียว เนาะอันนี้คือผมให้เป้าไปเลยนะผมว่าหกสิบดอลหกสิบดอลเนี่ยน่าจะประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เนาะใช่ไหมยี่สิบเปอร์เซ็นต์สวยแต่ว่า มันยังไม่ถึงจุดขายเทแบบเททิ้งอะเนาะดังนั้นก็ take profit กันด้วยแล้วก็ลงมารับย่อเอาเหรียญเพิ่มอะไรอย่างงี้นะผมก็ตามกลยุทธ์กันไปเลยนะ ต่อไปเหรียญที่ร้อนแรงนะตอนนี้นะครับผมนั่นคือ SAND อ่าพุ่งเอาพุ่งเอาพุ่งเอาแต่ว่าดูเหมือนแบบมันเริ่ม อ่อนกำลังลงนะครับผมมันจะต้องเริ่มพักแล้วแหละ เนี่ยบริเวณนี้นะครับผมมันคืออาการที่จะต้องแบบพักแบบโอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูเหนื่อยแล้วขึ้นแล้วขึ้นไม่ไหวแล้วแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังทำ all time high ทุกครั้งอยู่นะครับผมเนี่ย all time high อยู่ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยมันมี แนวรับแนวต้านเพิ่มเข้ามานะครับผมก็คือช่วงที่ผมจิ้มเส้นสีเหลืองนะ แล้วถามว่ามันจะเด้งไปถึงเมื่อไหร่ตอบยากเหมือนกันนะครับผมในช่วงนี้คือ ต้องระวังแล้วนะครับผม เป็นตัวที่ต้องเฝ้าระวังแล้วนะครับผมเพราะว่านี่ ไอ เอส ไอ ปรับลดลงเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่า เจ้า ตัวราคาเนี่ยมันปรับขึ้นสูงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยมันเกิด divergence ที่รุนแรงมากเลยนะผมสำหรับสี่ชั่วโมงเนาะส่วนหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็ เช่นกันนะครับผมแต่ว่ามันจะมีแบบ pattern เล็กๆอยู่อย่าง เจ้านี่เลย มันก็ยังขึ้นอยู่นะครับผมยังขึ้นอยู่ ถ้า ถ้าหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมหนึ่งชั่วโมงอันนี้อันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นใช่ไหมอันนี้อันนี้ยังขึ้นอยู่ โอเคก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ว่าต้องเฝ้าระวังนะครับผมคือเปิดเปิดหน้าจอมาเลยนะครับผม <laughs> ต้องเปิดหน้าจอบ่อยๆเนาะ ซึ่ง ดูตรงนี้นะผม มันจะเด้งเส้นตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ถ้ามันหลุดลงมาเมื่อไหร่เนี่ยน่ากลัวแล้ว แนะนำว่าให้ take profit ไปก่อนบ้างนะครับผม แล้วรอรับซื้อลึกๆเนาะ ส่วนเป้า เป้าสุดท้ายนะครับผมของในตอนนี้เนี่ยผมมองว่า ช่วงประมาณสัก สามจุดหก ถึงถึงประมาณช่วงสี่เนี่ย ก็จะเริ่มหมดรอบแล้วนะครับผม นะผมตั้งขายไว้ที่ สี่จุดสอง ประมาณนี้ เอาโลภๆหน่อย <laughs> อันนี้คือโลภนะครับผมก็เดี๋ยวก็ต้องดูสถานการณ์ตามจริงอะเนาะเพราะว่า volume เนี่ยเริ่มเริ่มน้อยแล้ว เนี่ยนะครับผมก็ volume เริ่มน้อยแล้วไม่เหมือนกับตอนช่วงวิ่งขึ้นมาแรกๆนะผมก็สวยดี พุ่งขึ้นมา และตัวต่อมานะผม ดี วาย ดี เอ็กซ์ นะครับผมเป็นเหรียญ Exchange อีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็ ผมมองไว้นะผมว่าถ้าเกิดว่ามันเริ่มมีการกลับตัวไปยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อี เอ็ม เอ สองร้อย อะไรอย่างงี้นะครับผมผมจะเริ่มเข้าเนาะเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้กลับตัวเป็นขาขึ้นนะผมมันเริ่มอ่าแค่เนี่ยหนึ่ง สองแล้วก็ test test แนวรับตรงนี้หน่อยแต่ว่ามันยืนไม่อยู่อ่ะ ก็เลยแบบปล่อยๆไปก่อนนะครับผม ดี เอ็กซ์ ดี วาย ดี วาย ดี เอ็กซ์ นะครับผม ไม่มีอะไร ก็แค่เฝ้าระวังรอไว้นะครับผมว่าเผื่อมันกลับตัวปุ๊บก็เข้าทันที โอเคไม่ได้อัปเดตมาหลายวันเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวชิบะ อ่า <laughs> คือถ้าผมพูดไปตรงๆเนี่ยพวกคุณจะโกรธปะ เพราะว่ามันเริ่มปรับตัวเป็นขาลงแล้วนะครับผม time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย เห็นปะ คือตอนเนี้ย มันเริ่มลงมาเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ แล้วนะคือเวลามันหล่นลงมา อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ย แล้วมันมีการลด low นะครับผมแต่ว่าปรับ high เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็แปลกๆถูกป่ะเนี่ยมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วขึ้นบ้าอะไรเนี่ย ถ้ามันขึ้นเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปยืนเหนืออยู่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ย อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็เริ่มบีบเข้ามาหา อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วถ้าเกิดว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยบีบเข้ามาแล้วมันไม่เด้งเส้นตรงเนี้ยผมก็บอกได้เลยว่ามันกลับตัวเป็นขาลงชัดเจนนะครับผมเพราะว่ามันจะอยู่เส้นล่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็ลงมาตรงนี้เนี่ยค่อยๆซึมใช่ไหมแล้วพอเมื่อไหร่มันหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย มานะครับผมใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย ก็พิจารณาได้เลยนะครับผมว่า มันขาขึ้นหรือขาลงกันแน่ อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับผม จะมองว่ามันขึ้นต่อเปล่าอ่าเรื่องของคุณ อันนี้ผมเตือนนะ ผมเตือนไว้เฉยๆ เพราะว่ากราฟมันบอกมาแบบนี้ คือเวลาการพิจารณากราฟอะไรพวกนี้เราอย่าใช้ emotional ก็คืออย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้นู่นนี่นั่น คือกราฟเนี่ยมันบอกพฤติกรรมของมนุษย์ที่ซื้อและขาย ถูกไหม ถ้าคนเราไม่ขายเนี่ย มันจะไม่เกิดแท่งแดง เช่นกันถ้าเกิดคนเราไม่ซื้อ มันก็จะไม่เกิดเส้นเขียว ดังนั้นแล้วเนี่ย มันคือบันทึกพฤติกรรมของมนุษย์ ว่าคิดยังไงตอนนี้ ช่วงเวลาตอนนี้คือเริ่มเท ดังนั้นแล้วเนี่ย ผมไม่ได้อคติกับตัวนี้นะ คุณมาบอกว่าได้กำไร ใช่ คุณได้กำไรยินดีด้วยครับผม โอเคนะ ผมไม่ได้ด่า ผมไม่ได้ว่า ผมไม่ได้แช่ง แต่กราฟมันบอก ตัวต่อมา Dogecoin อยากรวยให้ลง Dogecoin ไม่รู้ใครพูด <laughs> ไม่เคลมแล้วกัน แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ขึ้นสวยอยู่พอสมควรนะผม เป็น เขาเรียกสามเหลี่ยมมะ สามเหลี่ยมได้ไหม ไม่ได้อะ ไม่รู้ มันดูแบบยังไงไม่รู้อะถ้าดูหนึ่ง day นะครับผม ดูหนึ่ง day เนี่ยก็ชัดเจนว่ามันก็ขาขึ้นเนาะ มันเริ่มปรับตัวเป็นขาขึ้นเห็นป่ะ มันมีการยก low นะครับผม มีการกด high เล็กน้อยนะครับผม แล้วก็มีการเคลียร์ที่บริเวณแถวแนวต้าน เริ่มมีการเคลียร์แถวแนวต้าน แล้วก็มี correction เก็บแรงซื้อไว้นะครับผม ก็ได้อยู่ ได้อยู่สำหรับ Dogecoin เนี่ยได้อยู่นะครับผม แล้วทีเนี้ยไอ้เจ้าตัว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ยมันก็เริ่มกลับขึ้นมาแล้ว ดูโมเมนตัมเนี่ยคือแบบ อ่ะ โอเค อาร์ เอส ไอ ไม่หลุดแนว ห้าสิบ นะครับผม เนี่ยรอ test อีกรอบหนึ่งแล้วกัน test นี่ถ้าเกิด อาร์ เอส ไอ เนี่ยหล่นลงไปตรงเนี้ย แล้ว test แล้วไม่ขึ้นเนี่ย อันนี้คือขาลงนะ ไม่ได้มีอคติ โอเคไหม จบนะสำหรับหมา ตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงคือ ฮอตร้อน ร้อนนะหรือ Holo Network นั่นเองนะผม ซึ่งทีมเดิมของทีมเนี้ยนะผมทำงานกับ Microsoft ด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ย คือผมก็เลยแบบ เออศรัทธามันอยู่นิดหน่อยนะครับผม ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เราจะเห็นฮอตเนี่ย โอ้ฮอตมากฮอตมาก พอหลังจากขึ้นมาปุ๊บ อ๋อ ขึ้น อ๋อ ขึ้น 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 อ่ะ ลง ขึ้น อ่ะ ขึ้นต่อ โอ้โห คือราคาเนี่ยมันจะแบบค่อนข้างดีดพอสมควรนะครับผม แล้วก็ใน Binance เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ cycle น้อยอยู่นะ มันก็เลยมีอาการ FOMO นิดหน่อยนะ ไม่มีอะไร แต่ตอนเนี้ย เขา confirm ว่ามันเป็นขาขึ้นแล้วนะครับผม ซึ่งขาขึ้นเนี่ยมันมายืนอยู่ที่ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนาะ เอ่อ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วก็ อี เอ็ม เอ สองร้อย เริ่มโผล่มาแล้ว ดังนั้นเนี่ย เราจะสามารถ คุยกันได้ง่ายขึ้นนะผมผ่านเส้น อี เอ็ม เอ เนาะ เอ่อ แล้วทีเนี้ย มาดู สี่ ชั่วโมงนะผม สี่ ชั่วโมงเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เอ่อ มันเคยเบรกเส้นใหญ่มาเส้นหนึ่งแล้วนะผม แล้วมีการพักกันเกิดขึ้นนี่ คือตอนเนี้ยลุ้นกันเป็นรูปถ้วย ปุ๊บ ถ้าเป็นรูปถ้วยเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะพุ่งแรงกันต่อนะครับผม โอเค ไม่มีอะไร ถ้าเกิดจะรับนะครับผมก็รับช่วงเวลานี้แหละ เนี่ย เส้นเส้นนี้นะผมก็ช่วงประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่งสาม อะไรประมาณนี้ เพราะว่ามัน อ่า เริ่ม recollection กันตรงนี้ โอเคป่ะ เออ ไม่มีอะไรละ แต่ว่า volume มันน้อยนิดนึงนะ ก็ทำใจหน่อยนึง เวลาถ้าเกิดเข้ามาแล้วแม่งไม่พุ่งสักทีตัวนั้นมึงพุ่งเลย ใจเย็นๆสิวะ <laughs> ใจเย็นๆสิวะ ซื้อแล้วเก็บไว้แล้วค่อยปล่อยตอนมันพุ่ง โอเคนะ เออ นี่คือหลักการทำกำไร โอเค และสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe แล้วก็กดดูกันเยอะๆนะครับผม แล้วก็อย่าลืมแชร์กันนะครับผม ถ้าเกิดว่าคลิปผมมีประโยชน์กับคุณในการเข้าในการออกนะ ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ผมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ผมตกตัวไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย